สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเพลงนะครับ ต่อไปนะครับ คนเก็บฟืนนะครับเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ดีดกับเอาไปดีดกับ sound จริงๆได้นะครับ เพราะว่าผมแกะโน้ตในคีย์จริงๆเลยนะครับ ไม่ให้การเสียเวลาเราเริ่มกันเลยนะครับเบื้องบนเป็นแผ่นฟ้ากว้างนะครับ ทีมีมีเลมีที เบื้องล่างเป็นธารน้ำใสครับซอนลาซอนฟาเลมี ตัวฉันมีกาน้ำดึงใบ ทีโดทีลาทีซอนลาที กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย มีซอนฟาซอนฟามีฟาฟา ทีนะครับมีซอนฟาซอนฟามีฟาฟา ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ทีมี มีเรมีที ซอนลาซอนลาซอนฟาเลมี ทีโดทีลาทีซอนลาที มีซอนฟาซอนฟามีฟาฟา นะฮะต่อไปครับ อยู่มาปีแล้วปีเล่า ทีมี เลมี เลที ทีครับ ทีมี เลมี เลที วันเก่าๆได้ผ่านเลยไปนะครับ ลาซอนฟา มีเลฟามี คืบคลานเข้าสู่วันใหม่ มีโด ที่ซอนลามี ลมหายใจยังอบอุ่นในสวง มีซอนฟามีเร เล มีมี ตะกะอยู่มาปีแล้วปีเล่านะครับทีมี เลมีเลที ลาซอนฟา มีเลฟามี มีโด ทีซอลลามี มีซอลฟามี เล นะ มีซอลฟา มีเล เลมีมี นะครับเวลาไปเล่นกับ sound ก็ เหมือนกับเล่น เกาะกับดนตรีนะฮะไปเรื่อยๆบางทีมันก็ไม่ได้เป็นโน้ตที่ตายตัวนะครับพอเวลาเล่นกับ sound เนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะตรงจุดนี้สมมติบางโน้ตเนี่ยโน้ตบางทีที่เราตั้งๆไว้เนี่ยเอ๊ะมันอาจจะดูกระเดิดกระเดิดนะ เราก็อาจจะนะครับเปลี่ยนเป็นโน้ตตัวใหม่ก็ได้นะครับก็เหมือนว่า พยายามเล่นพอไปเข้ากับ sound ดนตรีแล้วไม่ให้มันกระเดิดนะฮะให้มัน smooth อะไรเงี้ย นะฮะบางทีก็ บางวรรคก็อาจจะเล่นโน้ตแค่ตัวหรือ2ตัวก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นมันก็ไม่มีอะไรตายตัวเนาะสำหรับพิณอีสานนะครับในการที่จะมาเล่นลายเหล่านี้นะครับก็เดี๋ยวไปติดตามกัน EP ที่ 2